เอานะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว ที่ผมซื้อของจาก Lazada นะครับ เนี่ย เออซื้อ z เก้า Max นะครับ แซด เก้า Max ผมก็ได้แกะแล้วละแต่ว่าผมจะบอกว่า ซื้อมาตอนแรกเนี่ยจะเป็นประมาณอย่างนี้ อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ อย่างนี้นะครับ แกะออกมา ไอตัวนี้ก็คือตัวที่ห่อห่อจาก ตัวนี้นะครับ ห่อมาเป็นมาเป็นอย่างนี้เลย สวยงาม สวยงามมาก นะครับ ก็จะมีเนี่ยห่อมาแล้วก็จะมีใบ ใบซื้อมานะครับ ก็ สามพัน เก้าร้อยเก้าสิบ ครับ แล้วก็ได้ลดจากที่ลงโค้ดไปนะครับ ก็เหลืออยู่ที่สามพันประมาณสามพันแปดแหละครับ อืม ประมาณนี้ นี่ครับ Nubia นะครับ ก็คือตัวเนี้ยห่อไอ้ตัวนี้ไว้ นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือจริงๆก็คือตัวนี้ที่ผมแกะมาดูบ้างแล้ว เล่นบ้างนิดหน่อย ก็คือจะเป็น อย่างนี้ มันจะปิดอย่างนี้ แต่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ อันนี้แกะมาแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเครื่องก็เป็นอย่างเงี้ย สวยอยู่ครับ สวยอยู่ อันนี้มันเป็นรอยนิ้วมือเฉยผมลองเล่นดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ โอเค เปิดเครื่องมา สีสันสวยอยู่ครับ สีสันสวยอยู่ นะครับ สีสันสวยอยู่ เปิดขึ้นมา วางก่อนก็ได้ ตัวนี้ก็จะมี เอ่อ มี ในนี้มันจะมี ก็คือมีแค่ เมนู นะครับ เมนู แล้วก็มีที่ จิ้มซิมนะครับ แล้วก็มี อะแดปเตอร์ นะครับ แล้วก็มี ที่เสียบอะแดปเตอร์ นะครับ ที่เสียบอะแดปเตอร์ มีสายต่อ ชาร์จที่ชาร์จแบตนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรละ มีเท่านี้ นี่เก็บไปก่อน นี่เท่านี้แหละ อืม ไม่มีอะไร มีเท่านี้เลยครับ ซื้อมาก็มีเท่านี้ เท่านี้เมนู มีเมนูประมาณนี้ เอาให้ดู นี่ประมาณนี้ นะครับ ก็เท่านี้ เปิดมา ก็นี่ครับ บล็อก อันนี้ตอนแรกเนี่ยจะเป็น เมนูภาษาอังกฤษนะครับ เราต้อง ไปเปลี่ยนมันข้างใน นะครับ มันก็มีความสามารถหลายๆอย่าง มีแบ่งหน้าจอด้วย นะครับ อืม ก็เป็น Wi-Fi ก็มี ก็ต้องไปตั้งเมนูภาษาไทยนะครับ ตอนแรกมันจะไม่มี ตอนแรกมันจะไม่ได้ตั้ง ก็ไปตั้ง ตอนแรกเป็นภาษาอังกฤษ อืม แต่ว่ามันก็จะ อืม มันก็ต้องมี ลง สมัคร Gmail แล้วก็ แอด Gmail ไปนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ถึงจะไปโหลดพวก Play Store เมนูไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้มัน ยังไม่ได้ไม่ได้โหลดไฟล์ ก็คือพอ สมัคร Gmail สมัครอีเมล แล้วก็เพื่อที่จะไปโหลด Play Store เสร็จแล้วเนี่ย ก็ ไปแอปต่างๆ เพื่อจะได้แป้นพิมพ์ภาษาไทย ไปโหลดเอานะครับ แล้วก็ อย่างอื่นที่คุณต้องการ แต่สเปคโดยรวมก็โอเคนะครับ อันนี้คือ กล้องนะครับว่ายังไง มีเมนูอะไร เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ถ่ายได้ครับ ลองถ่ายดูได้ นี่ครับ ถ่ายดูก็ได้ครับ เนี่ยสีก็อย่างเงี้ยครับ ก็สามพันกว่าบาทนะครับ ก็ ก็โอเคไหมนะครับ สามพันกว่าบาท ก็ความเร็วอะไรก็พอได้ครับ แต่ก็ลื่นมากไหมก็ จริงผมก็มี แซด สิบเอ็ด Max ซื้อมา แต่อันนี้ผมมาซื้อมาให้แม่ครับ ก็เลย มาลองดูก่อน ผมก็โหลดพวกคีย์บอร์ดไทยมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ พิมพ์เอาไว้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างอื่นยังไม่ได้โหลดมา เวลามันจะตั้งให้มันเป็น มันต้องเราต้องไปเปลี่ยนตรงเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ตอนแรกมันตั้งมามันไม่ตรง ปฏิทินไม่ตรง ปฏิทินเป็นของอะไรไม่รู้ แต่เราต้องต้องตั้งให้ตรง ตั้งปฏิทินก็ เวลาเราก็ดูครับ มันจะมีบอกอยู่ แล้วก็ไป แล้วก็เมนูลัด ต่างๆ แบ่งหน้าจอยังไง นะครับ แล้วก็ปรับเสียงปรุง ปรับตรงเมนูตรงเนี้ย ซ้ายขวาเราสลับกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าแล้วก็ สัมผัส สัมผัสนี่เราจะเอายังไง ก็มันมี double click double click ก็ได้ double click เปิดไฟก็คืออย่างเงี้ยครับ มันจะขึ้นมา ครับ หรือจะล็อกด้วยฝ่ามือก็ได้ ก็ ยังไงก็ ปรับก็จะปิดไป หรือยังไงมันก็จะมี ต่างๆ เอ่อสามนิ้ว สามนิ้วก็เพื่อแคปหน้าจอไม่ใช่ลองดูได้ครับ ปึ๊บ นี่แคปหน้าจอ หรือจะเปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไร แค่เปลี่ยนตรงแอปไปแอปมาเฉยลองดูไว้ ถ้าจะซื้อก็ลองดูได้ครับ ก็ ไม่มีอะไร อื่นก็ถ้าคุณอยากเล่นก็ลองนะครับ อันนี้ผมแค่ มาบอกว่าซื้อมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่โดยรวมผมว่าโอเค สามพัน กว่าบาทก็ได้ครับ ใช้ได้เลย นะครับ รวมถือว่าโอเคมาก ก็ อื่นก็ได้ครับเนี่ย อันนี้หมดกล้อง หมดกล้องก็ได้หลายอย่างอยู่ครับ แบ่งหน้าจอยังไง แบ่งหน้าจอลองดูก็ได้นะครับ จอกดตรงนี้ก็ได้ ปุ๊บ มันจะแบ่งหน้าจอ สองอัน เป็นไงครับ เจ๋วไหมครับ ก็เปิดได้สองหน้าจอเหมือนกัน ถ้าเรากดนี้ก็จะเล่นนี้ กดนี้ก็จะเล่นอันนี้นะครับ ลองดูครับ ลองดู ก็ เท่านี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก ผมแค่มาบอกว่า ซื้อแล้วได้อะไรบ้าง อะไรบ้างที่เขาบอกมา อันนี้ z เก้า Max นะครับ ก็ ก็ถ้าอยากจะซื้อก็ลองดูครับ หรือไม่ก็อยากสั่งอะไรก็ลองดู อันนี้ผมมาลองดูเฉยๆ อันนี้ผมซื้อมาให้แม่ผมเล่น ผมก็ต้องลองก่อนแล้วผมต้องไปสอนแม่ทีหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีเท่านี้ ก็ คุ้มไหมก็โอเคครับ โอเค ลองดู ได้จอใหญ่ ให้แม่เล่น <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ